ว่างๆไม่มีอะไรทำขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนที่กำแพงเพชรดีกว่า ความจริงเราไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแหละ ก็มันเชิญมาให้ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ได้เจอเพื่อนหลายคนเลย แต่หลายคนก็ขับรถไปนะ เราเลือกที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไป ทำไมเหรอ เราคิดว่าการขี่มอเตอร์ไซค์มันทำให้เราได้สัมผัสความเป็นตัวเองมากๆเลย การได้อยู่กับตัวเองระยะเวลานานๆ ขี่ไปกำแพงเพชรนี่ใช้เวลาแค่ สามสี่ ชั่วโมงเองนะ ชิวๆ แต่เราเลือกที่จะไปหาโมโกจูน้อยที่แม่วงซะก่อน ดูวิวข้างทางดิ เฟี้ยว ไม่มีรถเลยอะเอาจริงๆ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะทุกคน ขับไปก็มองบรรยากาศทุ่งนา ไร่อ้อย ภูเขา แต่อย่างว่าเนาะ เราเป็นมือใหม่อะ การผูกของมันก็ไม่ได้ชำนาญสักเท่าไหร่อะ มีหลุดมีอะไรกันบ้างอะเนาะ นี่ก็นั่งแก้กันตลอดทางเลย เส้นเชือกก็หายไปบ้างแล้ว เอาล่ะ เราไปขึ้นโมโกจูกันดีกว่า กำลังขึ้นอุทยานแล้ว เนี่ยดูสิ ธรรมชาติขนาดเนี้ย ใครจะไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์มา บรรยากาศรอบๆมันโคตรดีเลยเว้ย ทั้งต้นไม้ ทั้งลมพัด แสงแดด ทุกอย่างมันดีไปหมดเลยอะ ติดอย่างเดียว ขี้ช้างเหม็นมาก ไม่รู้มันจะออกมาตอนไหนเหมือนกัน ช้างป่า น่ากลัวชิบ แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆนะ สองข้างทางไม่มีคนเลย ในใจก็คิดอยู่นะว่า นี่เราทำอะไรอยู่วะ ทำไมเราต้องขึ้นมาคนเดียวด้วย แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ การขึ้นเขาคนเดียว โดยมีมอเตอร์ไซค์ที่เราชอบหนึ่งคันเนี่ย มันเจอตัวเองจริงนะเว้ย เอาละ ถึงจุดพักแล้ว เก๊กท่าซะหน่อย เป็นไงล่ะ นี่ อืม แหม ไม่คิดเลยเนี่ยว่าเราถ่ายอะไรมา โอ้โห สุดยอดจริงๆว่ะ สุดๆก็ต้องยกเครดิตให้มอไซค์คันนี้แหละ Royal Enfield Scram สี่หนึ่งหนึ่ง ชอบมากๆ นี่ก็วิว ดูดิ มันสวยขนาดนี้ ไม่ให้ไปได้ยังไงอะ มาถึงโมโกจูแล้วว่ะ ไม่ ใกล้ๆเอง ไม่มีคนเลย นี่แหละมันที่ของเราชัดๆ ต่อไปนี้จะเป็นบทอ่านสคริปต์ของเรานะ การได้มาเจอเพื่อนแม่งสบายใจโคตรๆเลยว่ะ เราไม่เคยได้นัดกันเลยอะนัดกันเท่าไหร่ก็ล่มทุกที การมาเจอของพวกเรามันเรียบง่ายมากๆอะแค่มานั่งคุยกันกินข้าวกัน เปลี่ยนบรรยากาศ ได้สนุก ได้ทำตัวเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะแม่งทำไมมันดีอย่างนี้วะ ทุกครั้งก็ตั้งตารอแหละ เจอกันปีละครั้งเอง เนาะสุดท้ายละ ขอกลับบ้านกันนะไอ้สัตว์ <laughs> บาย